พวกเรารวยแล้ว ไหนมาดูซิเราได้กันมาเท่าไหร่นะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยอะนี่แพรงเกอร์ เงินของพวกเราไปไหนหมดแล้ว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะฉันคิดว่ามันยังอยู่ในนี้ซะอีกอะโถ่เอ้ย ส่งเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เร็วเข้า ใส่เข้าไปข้างในนี้เดี๋ยวนี้เลย ผมจะทำตามทุกอย่างเลยครับ อย่ายิงผมเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ยังไม่หมด นี่ไงล่ะ ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าทำอะไรผมเลย อืมพวกนายจัดการผิดคนแล้วล่ะ นายนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ นี่มันพลาดสุดๆเลย ฉันเหรอ ทำไมถึงเป็นฉันอีกแล้วอ่ะโอ้ดูนั่นสิ แหมแหม สาวน้อยคนนี้มาทันเวลาพอดีเลย เธอรออะไรอยู่เล่า ฉันว่าเราไปจัดการกันเลยดีกว่า เร็วเข้า ฉันเหนื่อยแล้วอะฉันอยากพักผ่อนแล้ว ตามสบายเลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย คุณต้องการอะไรนะครับ เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังเอง ทางนี้ค่ะ ช่วยด้วย เจ้าวายร้าย นายทำอะไรของนายเนี่ย เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวมันก็แย่กว่านี้หรอก เธอจะต้องมากับพวกเราเดี๋ยวนี้เลย ต้องส่งข้อความถึงคุณพ่อสักหน่อย เฮ้ย มีใครอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่านะ ใครกันเนี่ย อุ้ยตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ มีกระดาษโน้ตด้วยเหรอเนี่ย โอ้ไม่นะ มีคนลักพาตัวลูกของเรา พวกเขาจะจับเธอไปเรียกค่าไถ่ดูนี่สิ เป็นไปไม่ได้อะ มีอา ลูกรักของแม่ อเล็กซ์ทำอะไรสักอย่างสิคะ เข้ามาข้างในเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอจะต้องชอบที่นี่แน่นอน เร็ว เข้าไปเลย ปล่อยฉันไปเถอะนะได้โปรด หนูอยากไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วอะไม่มีทาง พวกเรามีแผนสำหรับเธออยู่แล้วล่ะ อย่าเลยนะคะ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะหืมพวกเขาไม่รู้หรอกว่า พวกเขากำลังเล่นอยู่กับใคร ใช่แล้ว มันต้องมีทางออกสักทางสิ ใช่แล้วล่ะ ถึงเวลาเริ่มปฏิบัติการแล้ว ฉันจะไม่ยอมทนอยู่ที่นี่แน่นอน ประตูมันล็อกนะเหรอ รู้แล้วล่ะ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ฉันเตรียมพร้อมเสมอแหละ เยี่ยมไปเลย คราวนี้ต้อง work แน่นอน ไม่ อันนี้ไม่ work หรอก อันนี้ก็เหมือนกัน เยี่ยมไปเลยล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ไง ฉันบอกแล้ว อุ๊ปส์ นี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โทษทีนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ โถ่เอ้ยเอ้ย ฉันนี่มันโชคร้ายจัง ฉันหิวแล้วอะเอ้ย ไม่มีมื้อเที่ยงเหรอคะ สาวน้อยคนนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อไหร่เธอจะเงียบสักทีนะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำไง เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะ หรือว่าเธออยากจะโดน ปังปัง นี่ ใจเย็นก่อนนะพวกเราต้องการตัวเธอนะ ส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย อย่าทำเรื่องโง่ๆแหละ เรามาสั่งอาหารให้เธอหน่อยดีกว่า ร้านอาหารเดลิเวอรี่เหรอคะ ขอสั่งอาหารด่วนเลยค่ะ จริงหรือเปล่าเนี่ย ถึงเวลาแล้วล่ะ โอ้ มาส่งเร็วมากเลย เข้ามาได้เลยจ้ะ หืม ไหนมาดูหน่อยสิว่าเรามีอะไรบ้าง ใช่แล้วล่ะ นี่สำหรับนายนะ นี่เธอบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย นี่มันเงินทั้งนั้นเลยนะ เอาไปแค่นี้พอ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ แพรงเกอร์ ใจเย็นก่อนนะ พวกเราจะเป็นเศรษฐีกันแล้ว ให้ทิปคุณผู้ชายคนนี้หน่อยสิ โอ้เขานี่แปลกมากเลยอ่ะ เออพิซซ่า เยี่ยมไปเลยล่ะ ฉันว่าพวกเขากำลังยุ่งอยู่นะ ฉันลองหนีหน่อยดีไหมเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้นายเอง เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะทำกับเงินของนาย แบบนี้ดีขึ้นไหม เธอบ้าไปแล้วปะเนี่ยโถ่เอ้ย นายนี่มันขี้เหนียวมากเลยนะ ฉันไม่อยากจะทำอะไรกับนายแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อืมอืม สาวน้อยคนนั้นหลอกพวกเราแล้ว ไปจับเธอกลับมาเดี๋ยวนี้ ไม่นะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ฉันอยากกลับบ้าน อุ๊ปส์ มันไม่ work หรอกจ้า เธอต้องอยู่ที่นี่จนกว่าพวกเราจะได้ค่าไถ่ เธอเข้าใจไหม นี่มันใครกันนะ โดนนี่ไปเลย นายชอบแบบนี้ไหมล่ะ นายหนีฉันไม่พ้นหรอก bad boy ใช่แล้วล่ะ นี่มันสนุกมากเลย ไม่มีอะไรสนุกกว่านี้อีกแล้ว โดนไปอีกสักทีดีไหม นายไม่ชอบเหรอ นายนี่ก็สมควรโดนแล้วล่ะ ที่รัก ฉันมีของมาให้คุณด้วยค่ะ เร็วเข้า เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้คุณดูเอง หืม ฉันว่าฉันรู้วิธีออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ ใช่ละ bad boy ต้องช่วยฉันได้แน่นอน ฉันว่าฉันน่าจะต้องการของพวกนี้นะ ใช่แล้วล่ะ มาเริ่มกันเลย อืม ก็ดูดีอยู่นะ เขาต้องเห็นสัญญาณนี้แน่นอน โอเค มาเริ่มกันเลย คิสซี่มิสซี่มาแล้วล่ะ เธอชอบการบินมากเลย ไปกันเลยดีกว่า ว้าวนั่นมันอะไรอ่ะ อุ๊ยตายแล้ว น่าจะมีคนต้องการความช่วยเหลือนะ โหย พลาดอีกแล้วอ่ะ นั่นมันอะไรกันน่ะ สาวน้อยคนนั้นทำอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้พวกเรามีเพื่อนมาแล้วล่ะ นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆเลย ฉันมาแล้ว ใครเป็นคนเรียกฉันเนี่ย ใครต้องการความช่วยเหลือกันน่ะโอ้ว้าว ดูพวกเขาสิ พวกเรามาสอนบทเรียนให้เขาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ยังไงเธอก็หนีไม่พ้นหรอก ส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เร็ว มันจะต้องสนุกมากแน่นอน แปลกจัง ไม่เห็นมีใครเลย บางทีฉันอาจจะคิดไปเองก็ได้มั้ง เร็วเข้าแพรงเกอร์ เขาต้องได้เห็นมันนะ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่มันเรื่องตลกอะไรกันน่ะ นี่มันไม่ตลกเลยนะ โอ้งั้นเหรอ ฉันจะไม่เป็นเพื่อนกับเธอแล้วล่ะ ตลกมากเลยอ่ะ พวกเราก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย อย่าคิดที่จะหนีไปอีกล่ะ ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอก ไม่เป็นไร แล้วพวกเราจะได้รู้กันว่าใครเป็นใคร นี่คุณหมี นายต้องช่วยฉันแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันช่วยแต่งตัวให้นายเอง เยี่ยมไปเลย นายดูเหมือนฉันเป๊ะ ถึงเวลานอนหลับพักผ่อนแล้ว ตอนนี้ก็แค่ต้องรอนิดหน่อย ใช่แล้วล่ะ ถึงเวลาต้องไปก่อนละ นี่ ตื่นได้แล้วจ้ะ เลิกขี้เกียจได้แล้วนะ เธอได้ยินฉันไหมเนี่ย แพรงเกอร์ นี่มันอะไรกันน่ะ นี่เธอคิดว่าจะหลอกพวกเราอีกแล้วเหรอ ไม่มีทาง เธอคิดว่าเธอจะไปได้ไกลแค่ไหนเหรอสาวน้อย ฉันบอกเธอแล้วว่ามันไม่ work หรอก โถเอ้ย กลับไปอยู่ที่ของเธอเลยนะ พวกเราจำเป็นต้องใช้ตัวเธอน่ะ ฟังนะ ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ นายคิดว่าไง พวกเธอดูเหมือนกันเลยนะ พวกเราจะทำยังไงกันดีอะฉันกลัวมากเลย ดูสิ ผมว่าเนี่ยมันของพวกเรานะ เปิดฉันเลยงั้นเหรอ พวกเขาอีกแล้วอะฉันกลัวมากเลยไหนมาดูหน่อยซิว่าคราวนี้พวกเขาต้องการอะไร เรียบร้อยแล้วล่ะ พวกเราพร้อมจะเริ่มแล้วนะ ไม่นะ ลูกรักของแม่ พวกเขาจะทำอะไรกับเธอ นี่ไงล่ะ โดนนี่ไปเลย อีกสักทีดีไหม เรียบร้อย โอเค คุณพ่อคุณแม่ ส่งเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หรือว่าพวกคุณอยากจะให้ลูกสาวของคุณโดนแบบนี้อีก ใช่ พวกเราจะต้องเอาเงินไปให้พอนะ เราไปช่วยลูกสาวของเรากัน ตามผมมาเร็ว คัดคัด เยี่ยมไปเลยล่ะ มาเล่นกันหน่อยดีกว่า วันนี้ฉันรู้สึกโชคดีมากเลย ฉันว่าไม่แน่หรอกนะ แหม ฉันขอลองก่อนเอง ฮะ นายนี่มันงี่เง่าจริงๆ ใช่แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสนุกกันมากเลย แต่ตอนนี้ฉันว่ามันถึงเวลาของฉันแล้วล่ะ แหม ฉันว่าวันนี้ไม่ใช่วันของนายหรอกนะจ๊ะ ขอหนูเล่นด้วยได้ไหมคะ หืม เครื่องประดับพวกนี้ก็ดูดีอยู่นะ ส่งมาให้ฉันทีสิ นี่มันทองคำแท้เลยนี่นา เงินได้เลย จริงเหรอ ฉันว่าเดี๋ยวมันต้องเป็นของฉันแน่นอน มาเริ่มกันเลยดีกว่า ว้าว วันนี้ไม่ใช่วันของฉันเลยอะ ว้าว โอ้ ใช่แล้วล่ะ ฉันพร้อมแล้ว อืม หนูโชคร้ายสุดๆเลยอะค่ะ แหม นายอยากจะเสี่ยงหน่อยไหมล่ะจ๊ะ ฉันว่าคุณน่าจะต้องการนี่นะคะ นี่ไงล่ะ ฉันบอกนายแล้วเจ้าพวกขี้แพ้ เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย นายพูดเรื่องอะไรของนายอะ เธอโกงอะเหรอ อะไรนะ นี่นายคิดว่าฉันเป็นใครฮะ เดี๋ยวฉันจัดการเธอแน่ ฉันว่ามัน work ด้วยล่ะ โอเค ลาก่อนนะจ๊ะทุกคน อย่ามาทำให้ฉันโมโหนะ นี่มันไม่ใช่ไพ่ของฉัน ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะว่านั่นมันของใคร อุ๊บ ไม่นะ ฉันพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้เธอคิดว่าเธอจะไปไหนเหรอ นี่ เธอเป็นคนทำเรื่องนี้ใช่ไหมส่งกำไลนั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ นั่นมันของฉัน ฉันพูดกับเธออยู่นะ มันต้องมีทางออกไปจากที่นี่สักทางนึงสิ
Oh.
ว้าว เธอมีถุงน่องเต็มเลยอ่ะ ฉันว่าฉันรู้แล้วแล้วว่าจะต้องทำไง
Mm.
เยี่ยมไปเลย หวังว่ามันจะพอนะ นี่พวกเราอยู่ชั้นไหนกันเนี่ย ชั้นหนึ่งเองเหรอ ไม่มีทาง ฉันว่าพวกเราคงจะไม่ต้องใช้แล้วละมั้ง ฉันจะต้องถอดส้นสูงออกสักหน่อยแล้วล่ะ นี่ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย นี่เธอลืมอะไรหรือเปล่าอ่ะ
Oh.
จริงด้วย ขอบคุณนะคะ เออ ฉันโดนจับได้อีกแล้วเหรอเนี่ย ก็แน่นอนเลยสิ เจ้าตัวแสบ รีบกลับเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ อยู่นี่เลยนะ เอาอีกแล้วเหรอ นี่พวกคุณไม่มีห้องที่มันสบายๆกว่านี้แล้วหรือไงเนี่ย เยี่ยมไปเลย พวกนายทำได้ดีมากเลย เยี่ยมไปเลยล่ะ ดูเหมือนว่าแพลงเกอร์เขาจะกำลังยุ่งอยู่นะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องลองอะไรสักหน่อยละ แผนนี้ต้อง work แน่ เฮ้ย นี่ของคุณค่ะ เต็มที่เลยนะคะ ว้าวเฮ้ยตายแล้ว กินให้อร่อยนะคะ มันอร่อยมากเลยอ่ะ ฉันหิวมากเลย เยี่ยมไปเลยค่ะ มัน work ด้วยล่ะ ฉันไปก่อนดีกว่า โอเค ได้เลย อืม แปลกจังเลย เธอไปไหนแล้วนะ คราวนี้มันต้อง work แน่นอน อุ๊บ ไม่นะ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยหวัดดีจ้ะ เธอจะไปไหนเหรอ ส่งกุญแจมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ กลับไปที่ห้องของเธอเดี๋ยวนี้เลย นี่นายบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยแพลงเกอร์ ว้าวนี่มันเป็นอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่าเนี่ย เธอมีสองคนเลยเหรอ นี่นายต้องบ้าไปแล้วแน่เลย นายจำฉันสลับกับเธอได้ไงกันฮะ ส่งเครื่องสำอางมาเดี๋ยวนี้เลย ฉันดูแล้วล่ะว่าเธอควรจะทำอะไรดี โอ้พลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่นะ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องหาทางกลับบ้านให้ได้เลย ไฟงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ ในที่สุดก็ถึงเวลาสักที ใช่แล้วล่ะ พวกเราคงไม่มีเวลาแล้ว แย่จังเลย ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเขามากันแล้วล่ะ นี่ไงล่ะ คุณพ่อคุณแม่ของพวกเธอ คุณพ่อคุณแม่คะ ไม่จริงอะหนูโอเคหรือเปล่าลูกรัก ลูกรัก พวกเรามาช่วยหนูแล้ว เอาเอาเงินไปเลย แล้วปล่อยลูกของเราเดี๋ยวนี้เลยนะ เยี่ยมไปเลยล่ะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ เยี่ยมไปเลย ในที่สุดพวกเราก็ได้เงินสักที โอ้ยลูกรัก พวกเราเป็นห่วงหนูมากเลยอะหนูก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันค่ะเร็วเข้า รีบเปิดกระเป๋าเลย เดี๋ยวนายได้กลิ่นอะไรหรือเปล่าอะได้สิ มันมาจากหน้าต่างตรงนั้นน่ะนั่นมันไฟไหม้เหรอ เร็ว รีบโทรหาดับเพลิงด่วนเลยช่วยด้วย แปลกจังเลยอ่ะ ฉันว่าพวกเขาน่าจะลืมกระเป๋าใบนี้นะ เยี่ยมไปเลยล่ะ คุณพ่อคะ รีบหยิบมันมาเลย พวกเรารีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่พวกเขาจะกลับมาดีกว่านะ